สวัสดีครับ ผมนายสามารถศรีนรจันทร์นะครับ จาก ISUZU EASTERN นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานและบำรุงรักษาเบื้องต้นของรถ ISUZU FRR ก่อนการใช้งานเราจะตรวจเช็คอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ มาเลยครับมาดู ตรวจเช็คชุดอุปกรณ์วาล์วขาเบรกหรือระบบเบรกของเราเองครับ มาดูว่า หลวม หรือไม่นะครับ ตรวจเช็คก่อนการใช้งานเพื่อความปลอดภัยครับ เช็คระดับน้ำมันคลัตช์อยู่ในขีดมาตรฐานหรือเปล่าครับ ไม่เกินขีดบนและไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ แล้วก็ดูสี ว่ามันดำไหมถ้าดำแล้วก็ควรจะเปลี่ยนตามระยะมาตรฐานของทาง Isuzu กำหนดไว้นะครับจุดต่อไปครับเป็นหม้อพักที่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะครับ เราควรเติมให้เต็มป้องกันเรื่องของฝุ่นละอองโคลนหรือฝนตกเวลาใช้งานจะได้มีน้ำฉีดกระจกนะครับปัดกระจกเพื่อป้องกันเรื่องของวิสัยทัศน์ในการมองการขับขี่ให้ชัดเจนนะครับต่อไปนะครับเรื่องของกรองเราจะมี2ตัวนะครับกรองด้านนอกและก็กรองด้านในนะครับโดยการดึงออกมาเลยนะครับตรวจเช็คเรื่องของฝุ่นถ้ามันมีฝุ่นมากเราก็เคาะแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็สะบัดให้มันแห้งแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้ระบบทำความเย็นหรือแอร์มันตันหรืออายุการใช้งานมันสั้นนะครับรักษาความเย็นได้นานๆนะครับผมเสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝากระโปรงหน้าเอามาไว้ตำแหน่งเดิมนะครับที่เก็บที่ล็อกแล้วก็ปิดลงไปเลยนะครับผม ถือว่าจบขั้นตอนของด้านหน้านะครับตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับก่อนการใช้งานมีผ้าหนึ่งผืนดึงออกมาเลยครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วดึงออกมาอีกรอบหันปลายเหล็กวัดลงนะครับดูระดับน้ำมันเครื่องต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่สูงเกินขีดบนหรือจุด2จุดนี้ครับให้อยู่ระหว่างจุด2จุดนะครับผม การยกหัวเก๋งนะครับขั้นตอนการยกหัวเก๋งเป็นแถบสีเหลืองนะครับเพื่อตรวจสอบภายในห้องเครื่องหรือภายนอกห้องเครื่องนะครับอันดับแรกเปิดตัว safety ก่อนดึงลงต่อด้วยดึงตัวที่ล็อกหัวเก๋งยกขึ้น หลังจากที่เรายกหัวเก๋งขึ้นแล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คภายในห้องเครื่องยนต์นะครับเราต้องแน่ใจว่าปลอดภัยหรือเปล่าโดยที่เราจะมีตัวเหล็กค้ำแล้วก็มีตัวล็อกป้องกันหัวเก๋งยุบตัวลงมาโดยการล็อกไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เข้าไปตรวจเช็คนะครับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆรอยรั่วซึมพวกสายพานห้องเครื่อง จุดความเสียหายก่อนการใช้งานครับผม เช็คความเรียบร้อยแล้วก่อนเอาหัวเก๋งลงนะครับเราเอาตัว safety ออกก่อนนะครับตัวเราต้องอยู่ด้านนอกครับมือขวาจับตรงที่ดึงหัวเก๋งลงปลดล็อก ครับดึงกลับมาด้านหลัง เอาลงอย่างช้าๆนะครับ ล็อกหัวเก๋งเป็นอันเรียบร้อยครับผมตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับให้อยู่ขีดบนไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับผมหลังจากการใช้งานไป 1 วัน หรือวิ่งงานจบรอบ แนะนำควรเดนน้ำหรือปล่อยน้ำออกจากถังพักลม เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันขังมากเกินไป หรือทำให้อุปกรณ์ระบบลมเกิดความเสียหาย ระดับน้ำมันจะวิ่งตามสายลมไปทำให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ต่างๆ ครับผมควรปล่อยทุกวันได้ยิ่งดี เป็นยังไงบ้างครับกับการใช้งานนะครับการแนะนำการบำรุงรักษาเบื้องต้นวันนี้นะครับ ก็ให้พี่ๆนะครับหรือพี่ฝ่ายขายเอาไปแนะนำลูกค้าให้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ Isuzu Eastern สวัสดีครับ